Y2K ทุกวันนี้มันก็คือการ reuse แฟชั่น มันได้หวนกลับไปถึงอดีต
การกลับมาในแง่ของแฟชั่นบูมคิดยังไง
คนปัจจุบันครับอย่างวัยรุ่นครับมองว่าคนในยุคก่อนๆอ่ะเขาค่อนข้างที่จะมีแฟชั่นที่ create แล้วก็ดูดี
อีกความทรงจำหนึ่งก็คือในส่วนของการมีตู้สติกเกอร์ ไปเบียดเบียดเบียดกันแล้วถ่ายรูปก็จะมีสมุดติดสติกเกอร์ ซึ่งก็ยังเก็บกันไว้อยู่นะคะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้รายการของเราจะพาไปย้อนอดีต ย้อนขนาดไหน 23 ปีที่ผ่านมาครับ ตอนนั้นปี 2000 ปีนี้ 2023 แขกรับเชิญของเราวันนี้ เริ่มตั้งแต่บูม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บูมนี่ยังไม่เกิดนะตอนนั้น
ใช่ค่ะน้องน่าจะยังไม่เกิดใช่ค่ะ
อีก 2ปีที่จะเกิด สวัสดีครับไก่ครับ
สวัสดีค่ะ
ไก่นั้นตอนนั้นก็อยู่ปี 3 ปี
ใช่ค่ะเรียนมหาวิทยาลัยใช่ค่ะ
4 มหาวิทยาลัย
ปี 3กำลังจะขึ้นปี 4 เลยค่ะ
ถ้าดูฉากเราครับ Y2K Y2K คืออะไรไก่
ตอนนี้ที่นิยามกันเลยก็คือ year 2000 ก็คือปีที่กำลังเข้าสู่คริสตศักราช 2000 นะคะ ซึ่งยุคนั้นสมัยนั้นไก่ก็เรียนอยู่ระดับมหาวิทยาลัยเลยค่ะ เรียนประชาสัมพันธ์แล้วก็มีความตื่นตัว อาจารย์ก็ตื่นตัวเหมือนกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในยุคนั้นค่ะอาจารย์ค่ะ
โดยเฉพาะคอมพิวเตอร์
ใช่ค่ะ เรื่องข้อมูลข่าวสาร
เขาบอกพอถึงปี 2000 เนี่ยมันจะเปลี่ยนหมด
มันจะกลับเป็น 00
มันเหมือนกับโลกาวินาศอะไรอย่างนั้นเลยใช่ไหม
ใช่วันสิ้นโลกเลยค่ะอาจารย์ค่ะ
ทุกคนก็กลัวนะ
ใช่ค่ะ กลัวตอนนั้นเราก็ถือว่าเรากลัวในระดับหนึ่ง แล้วก็ต้องเฝ้าติดตามเฝ้าระวัง แล้วก็เฝ้าดูนะครับ ดูเพื่อที่มันจะเกิดอะไรขึ้นจากที่จะเขาน์ดาวน์ปีใหม่ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาพูดคำว่าโลกาวินาศเนี่ยออกมาเลยนะครับทุกคนแบบว่าตื่นเต้น
ใช่ค่ะ
บูมวันนี้ที่เชิญมาพูดเรื่องของ Y2K เนี่ย โอ้แต่งตัวมาใช่เลย
จะเต็มเลยนะ ใช่ใช่เลยใช่ค่ะ
ใช่เลย ตื่นเต้นไหมตอนรับเชิญมาพูดเรื่องนี้
ตื่นเต้นครับอันดับแรกก็คือเกิดไม่ทันอยู่ละแต่ว่าสิ่งที่เรารู้จาก Y2K ในตอนนั้นคือจะเป็นในเรื่องของแฟชั่นการแต่งตัวอะไรแบบนี้มากกว่าครับแต่ถ้าอย่างในเรื่องของวิกฤตการณ์ในเรื่องของคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยเราจะไม่ทราบครับ
ไก่
ค่ะ
ทำไม Y2K มันจึงกลับมาอีกพูดถึงเรื่องแฟชั่นแต่งเนื้อแต่งตัวคนมันรำลึกถึงอดีตหรือยังไง
ณตอนนั้นนะคะที่เป็นกระแสมาก็คือเป็นศิลปินเกาหลีท่านหนึ่งนะคะ อยู่ๆก็แต่งตัวขึ้นมาในเทรนด์นี้ วัยรุ่นก็ตามกันอยู่แล้ว แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันควรที่จะแต่งตัวเลียนแบบคนคนนี้แล้วก็มาสืบไปสืบมากลายเป็นการแต่งตัวในยุค Y2K ซึ่งมันเคยเกิดมาก่อนเมื่อตอนปี 2000 ค่ะ เป็นเทรนด์ที่จะใส่เสื้อตัวเล็ก mini skirt อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สีสันถ้าจะไปสุดเลยก็ชมพูม่วงฟ้าไปเลยอะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าถ้าคุมโทนผู้ชายก็จะขาวดำที่ match กัน
พอพูดถึง Y2K เนี่ยบูมเขาพูดเลยบอกว่าแฟชั่น เห็นไหมสอดรับกับที่ไก่พูด
ใช่เลยค่ะ
นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องอดีตที่ผ่านมา แบบเดียวกับถ้ายุค sixty มาก่อนก็เอลวิส เพสลีย์
ค่ะ
ทุกคนพยายามทำทรงผม
ผมทรงอือฮึ
นะ ร้องเพลงโยกไม้อะไรต่างๆ
ค่ะ
การกลับมาแบบนี้เนี่ยในแง่ของแฟชั่นบุมคิดยังไง
ผมว่าแฟชั่นอะเท่าที่ผมสังเกตในปัจจุบันนี้ครับแฟชั่นหลายๆอย่างมันเริ่มหวนกลับไปเขาเรียกว่าไปแต่งตัวแบบยุคก่อนๆครับถ้าสังเกตนะครับก็จะเริ่มมีกล้องฟิล์มยังไม่ใช่กล้องดิจิตอลแบบสมัยเนี้ยครับ
ต้องใช้ฟิล์มอะไรต่างๆอยู่
ใช่ครับแบบย้อนยุคเลยแล้วผมก็มองว่าการแต่งตัวอย่างแฟชั่นเนี่ยครับก็ย้อนกลับไปอย่าง Y2K เนี่ยครับ แล้วผมเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยผมว่ามันจะต้องมีการย้อนยุคถอยกลับไปอีกแน่
ทำไมจึงคิดอย่างนั้นน่ะ
ๆคนปัจจุบันนะครับอย่างวัยรุ่นครับมองว่า เริ่มรีเมคกับ reuse สิ่งเก่าๆครับเขามองว่ามันเป็นเรื่องที่คลาสสิกมองว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วเขาก็มองว่าคนในยุคก่อนๆอ่ะเขาค่อนข้างที่จะมีแฟชั่นที่ create แล้วก็ดูดีอะ
เอ๊ะถ้าถามจริงๆไก่ความจริงวันนี้ก็จะใส่ยุคนั้นมา
ใช่ค่ะจะใส่มาเลยค่ะแต่ว่าใส่ไม่เข้าแล้วค่ะอาจารย์ขามันตึงไปหมดแล้วค่ะเพราะว่าเสื้อผ้ายังคงเก็บไว้เป็นคนที่ชอบเพราะว่าตอนเรียนจบใหม่ๆเนี่ยไก่ก็ไปทำทีมเสื้อผ้าให้กับละครเวทีบัลลังก์เมฆ
แล้วทำไม
The Musical ค่ะเราก็เลยจะรู้สึกว่ามันจะต้องกลับมามันจะต้องมีได้ใช้อีกในส่วนของเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายต่างๆ
ถึงแม้จะไม่ใส่เนี่ยไก่อธิบายได้เลยว่า
ค่ะ
ถ้าผู้หญิงเนี่ยต้องใส่เสื้อยังไงกระโปรงยังไงรองเท้ายังไง ลองอธิบายท่านผู้ชมหน่อย
Y2K ในยุคนั้นนะคะก็หนีไม่พ้นเลยค่ะสำหรับ Triumph Kingdom ค่ะโบจอยเสื้อเกาะอกสายเดี่ยวเสื้อจะเส้นเล็กที่สุดสปาเกตตี้ค่ะกางเกงก็จะเป็นกางเกงเอวต่ำๆนะคะโชว์ขอบ underwear นะคะที่ว่าเก๋ๆเลยแล้วก็รองเท้าจะเด่นมากคือจะเป็นรองเท้าผ้าใบแต่เป็นผ้าใบส้นตึกที่สูงนะคะ
เป็นส้นตึกเลยนะ
ใช่ค่ะเป็นผ้าใบส้นตึกแล้วก็อาจจะหุ้มข้อด้วยนะคะเพราะว่าไก่เองตอนนั้นไม่ได้แต่งเต็มที่เท่าไหร่แต่ว่าก็จำตัวเองได้เลยว่าไปซื้อรองเท้าส้นตึกผ้าใบมาใส่กับชุดนักศึกษาเหมือนกันก็ขอเปรี้ยวตอนนั้นนะคะเพราะว่าอาจารย์ก็ยังคุมอยู่เหมือนกันค่ะแต่ว่าเราก็ขอเปรี้ยวนิดนึงตรงที่ซื้อรองเท้าต้องเป็นผ้าใบส้นตึกสูงๆเลยค่ะเดินอาจจะล้มหัวฟาดก็ได้นะแต่ว่าตอนนั้นแฟชั่นต้องมาค่ะ
ทรงผมเป็นยังไงทรงผมตอนนั้น
ทรงผมผู้ชายรากไทรมันอาจจะมาก่อนการที่จะเป็น ไฮไฟด้วยซ้ำที่ว่าฮิตอีกี้ตอนนี้นะคะในช่วงหนึ่งที่ผ่านมาช่วงสงกรานต์ผู้หญิงก็ทำสีผมจัดๆได้เลยนะคะส่วนผู้ชายเขาก็จะผมรากไทรมาก่อนเลยค่ะ
ซึ่งตรงนี้ท่านผู้ชมครับแยกให้ออกนะครับมันก่อนตรงนี้คือฮิปปี้ ผมยาวถ้าทำเซอร์อะไรต่างๆนั่นฮิปปี้
อืมค่ะ
แต่ทรงลากไซเนี่ย มันถอยมาอีกนะครับปี 2000 นั่นแหละ นะครับมันไม่ถึงกับฮิปปี้นะฮิปปี้นี่โอ้โหยาว นะ แต่ว่าพอทรงรากไซต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันก็มีอีกแบบหนึ่งและตอนนี้ถ้าจะดูในลายยุคดิจิตอลปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเขาย้อนยุคกัน
ใช่ค่ะ
Y2K เนี่ยมาโชว์กันรูปภาพต่างๆเนี่ยมาโชว์กันตลอดถ้าต้องมา
ใช่ค่ะ ท่าต้องมานะคะสองนี้ตอนแรกไก่ก็ไม่เข้าใจว่าเขาคือเวลาเด็กมาโพสต์นะคะคืออะไรยังไงเรายังตามไม่ทันนะตอนนั้นเลยต้องกลับไปดูว่าไอ้ท่าเนี้ยคืออะไรจะไปโพสต์ก็กลัวว่าเอ๊ะจะเป็นกลายเป็นอะไรทางการเมืองหรือเปล่าหรือยังไงเอาไม่ใช่สรุปมันคือค่า
อืม
Y2K ก็คือ Y กับรวมกันมันจะเป็น K นะคะอาจารย์ขามันก็เลยกลายเป็นท่าโพสอีกเหมือนกันลืมไปอีกทีนึงค่ะอาจารย์ขาทรงผมนอกจากลากไซแล้วผู้ชายจะเซตเป็นชี้ๆนะคะเดวิดเบคแฮมมาเลยเหมือนเซนเซย่าในยุคนั้นนะคะนอกจากท่าแล้วการใช้ชีวิตของวัยรุ่นตอนนั้นถ้า
อ่า
ยุคย้อนกลับไปไก่ก็ต้องไปเดินสยามเดินเซ็นเตอร์พอยต์นะคะก็ต้องทำตัวให้เหมือนกับเพื่อนนิดนึงนะคะแล้วก็อีกความทรงจำหนึ่งก็คือในส่วนของการมีตู้สติกเกอร์ค่ะอาจารย์คะ
อืม
การไปถ่ายไปเบียดเบียดกันแล้วถ่ายรูปสติกเกอร์แล้วก็มาแบ่งกันกับเพื่อนแล้วก็จะมีสมุดติดสติกเกอร์ซึ่งก็ยังเก็บกันไว้อยู่นะคะก็ยังเป็นอะไรที่ทำให้เรานึกถึงอดีต
ฟังเรื่องเล่าจากไก่เนี่ยนะ แล้วมาเปรียบเทียบกับแฟชั่นยุคนี้แน่นอนพอแฟชั่นยุคนี้เนี่ย บูมอธิบายได้ชัดเจนตอนนี้ถ้าผู้ชายจะดูว่าเท่ผู้หญิงจะดูว่าสวย เขาแต่งกันยังไง เอายุคนี้เลย
คำว่าเท่คำว่าสวยเพราะว่ามันแล้วแต่ละคนมอง
อืม
มันขึ้นอยู่กับความมั่นใจของแต่ละคนแล้วก็ไม่ใช่ทุกคนนะครับที่จะแต่ง Y2K ทุกคนก็มีสไตล์เป็นของตัวเอง
ขอเสริมนะคะอาจารย์ค่ะเป็นบางคนอาจจะเป็นมินิมอลแล้วดูเท่ดูเก๋บางคนแบบเซอร์ในยุคไก่เนี่ยถ้าใครแบบแต่งเซอร์เซอร์แล้วผู้หญิงก็จะกรี๊ดมากจะชอบมากกับผู้ชายที่แต่งตัวเซอร์เซอร์หรือเอ๊ะสกปรกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันจะแตกต่างกันในปัจจุบันที่คำว่ามินิมอลเข้ามาค่ะบูมปัจจุบันถ้าไม่ได้มาออกรายการวันนี้บูมแต่งตัวแนวไหนถ้าให้บูมนิยาม
นะ
ถ้าเป็นบูมปกติเราก็จะแต่งตัวแบบเรียบๆครับโดย
อืม
มินิมอล
สไตล์จริงๆแล้วครับใช่ครับมินิมอลเรียบๆดูสบายตาครับ
เพราะถ้าเราดูแล้วเนี่ยเสื้อตัวเล็กสมัยนั้นเนี่ย
ค่ะ
เล็กขนาดว่าโอ้โหตะเข็บปริเลยหรือเปล่า
ก็ถ้าได้ขนาดนั้นก็ได้เลยค่ะอาจารย์ค่ะเพราะว่าจะเป็นเสื้อแบบพอดีตัวเหมือนเอาเสื้อเด็กมาใส่ค่ะเพราะยุคนั้นก็จำได้ว่าเราก็ไปเดินห้างแล้วก็ซื้อเสื้อเด็กมาใส่เป็นลายสกรีนใหญ่ๆน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยค่ะเราก็ยังถือว่าใส่ได้นะคะแล้วก็ถ้าไม่นั้นก็ต้องเป็นแบบสกรีนที่ให้ดูแบบว้าวแต่ว่ามันจะมีกุ้นคอกุ้นแขนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะแบบ
อืม แล้วชนิดที่เรียกว่าแบบว่าถ้าเคยใส่
สวย
M ก็ต้อง SS เลยอย่างนั้นไซส์อ่ะ
แฟชั่นนี้มันตามมาจนถึงยุคชุดนักศึกษาก็เหมือนกันค่ะอาจารย์ที่เป็นเสื้อรัดติ้วในสมัยไก่ก็จะเรียกกันว่าเสื้อพอดีตัวเสื้อรัดติ้วทำไงก็ได้ให้มันดูแบบพอดีตัวไม่ได้ใส่เสื้อโคร่งจากที่เรามาเรียนตอนแรกๆปีหนึ่งพี่ไก่จะใส่เสื้อตัวใหญ่มาก
อืม อืม
เด็กราชภัฏสวนดุสิตตอนนั้นแฟชั่นก็คือเสื้อต้องตัวใหญ่
อืม
เสียเวลารีดมากถ้ามาคิดถึงปัจจุบันเนี่ยฮะก็คือแต่พอขึ้นปี3จะปี4ปุ๊บทุกอย่างเปลี่ยนเสื้อความแฟชั่นในความเป็นนักศึกษาที่จะถ้าเรียกว่า
อืม
Y2K ก็น่าจะใช่เลยเพราะว่าทุกอย่างจะเปลี่ยนเป็นพอดีตัว เสื้อผู้หญิงก็จะพอดีตัวแล้วเลยค่ะอาจารย์คะ
หรือก็คับไปเลย
กระดุมแทบจะหลุดเลยค่ะ
ในนั้นคือเรื่องแฟชั่น
ค่ะ
ทีนี้เรื่องของศัพท์แสงที่พูดคุยกัน นะมันจะต่างจากสมัยนี้ใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะ
สมัยนี้มีลูกเล่นเกี่ยวกับคำพูดอะไรต่างๆบูมลองบอกสมัยนี้สมัยเนี้ยที่เป็นอยู่เนี่ยไอ้ศัพท์ต่างๆเฮ้ยเธออย่ามาแกล้งฉันหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ ตอนนี้มันมีอะไรยกมาสัก 4-5 คำ
คำแรกผมอยากจะถามท่านเหมือนกันครับว่าท่านรู้จักหรือเปล่าคำแรกเลยคือคำว่าโป๊ะแตก
โป๊ะแตก
อืม อืม
ท่านรู้จักไหมครับ
ยังไม่รู้จัก
โป๊ะแตกคือก็คือความลับหลุดความลับถูกเปิดเผยอะไรอย่างเงี้ยครับ
โป๊ะเลย
โป๊ะเลยแล้วก็อีกคำหนึ่งก็คืออันนี้ใหม่มากเลยคือคำว่าจึ้ง
โป๊ะแล้ว
จึ้ง
อืม
รู้เปล่า
เท่มากว้าวมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ว้าวนี่ยังไม่ได้อะว้าวมันทั่วๆไปใช่ไหม
จึ้ง ว้าวมันปัจจุบันกลับมาใช้เหมือนกันนะคะปัจจุบันบางครั้งนะคะ แต่จึ้งในยุคไก่เนี่ยโอ้แต่งตัวจึ้งมากอะไรอย่างเงี้ยผมจึ้งมากอะไรอย่างเงี้ยก็จะใช่เลยนะคะ
และยุคนี้ยังใช้ไหมจึ้งอ่ะ
ยังใช้ครับ
ใช้อยู่นะ
แล้วก็ยังมองว่ามันเป็นคำศัพท์ที่ใหม่อยู่ แล้วก็อีกคำหนึ่งขอเป็นคำว่า <laughs> ปังมาก
มันจะเป็น ยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งนะคะที่เป็นสอนแต่งหน้าแล้วก็จะแบบปังมากพี่นัทเขาชื่อนัทนิสามณีนะคะน้องนัทก็น่ารักเหมือนกันค่ะแล้วก็เป็นกระแสอยู่บ่อยๆนะคะก็จะปังมากพี่นัทจะเป็นคำนี้แล้วก็จะกล่อนเหลือคำว่าปังมาก
คำว่าปังเนี่ยมันใช้ได้แค่ไหนยังไง
มัน
สมมติว่าดีสุดๆก็ปังได้ไหมหรือว่าแย่เลยปังไหม
ผมว่ามันเป็นอรรถรสมากกว่าวันนี้คุณแต่งตัวดีนะ
อืม
แต่ถ้ายิ่งกว่าดีก็คือปังนะ
โอ้ปัง
วันนี้แต่งตัวจึ้งมากนะเนี่ย
แล้วก็ศัพท์
มันมีระดับของมัน
สาว LGBT อย่างไก่นะคะจะใช้คำนี้แล้วค่ะเยี่ยวมากค่ะอาจารย์ค่ะ
อะไรนะ
เยี่ยวค่ะ
เยี่ยวที่แปลว่าฉี่เนี่ยนะ
ปัสสาวะนั่นนะคะ ใช่ค่ะอาจารย์ค่ะโหวันนี้เยี่ยวมากคือก็เลิศมากเก๋มากสวยมากค่ะ
เยี่ยวมากคืออะไร เฮ้ยมันมาอย่างไงรากฐานศัพท์
ใช่ค่ะคำนี้ก็เลยรู้แบบเฮ้ยมันแต่งตัวได้เยี่ยวมากอะไรเงี้ย
พอถ้าพูดคำว่าเยี่ยวมากออกมาเนี่ยแสดงรู้เลยไม่ใช่ชายจริงหญิงแท้
เลิศค่ะ <laughs> ก็ปังมากเหมือนกันมันก็คือศัพท์เดียวกันแต่ว่าในพจนานุกรมเกย์ของเราสาวสองของเรานะคะ LGBT ก็จะมีการนิยามศัพท์พวกนี้ขึ้นมาเหมือนกันค่ะ
ซึ่งพอถึงตรงนี้ได้ช่องเลย ยุค Y2K ตอนนั้นเนี่ยปี 2000 เนี่ย
ค่ะ
ในกลุ่มที่ไม่ใช่ชายจริงหญิงแท้
ค่ะ
มันมีศัพท์อะไรดังๆที่ไก่พอจำได้บ้างไหม
ดังและแรงและเป็นคำหยาบที่ผู้ใหญ่บอกว่าอย่าพูดได้ไหมจนเพื่อนที่เรียนรุ่นเดียวกันบางทีเขาก็รู้สึกว่าไก่ไม่พูดคำนี้ได้ไหมผ่านเซ็นเซอร์หรือเปล่านะคำว่าอี
อ๋อ
คำนี้จะแบบในยุคที่ไก่ขึ้นปี3ปี4เนี่ยจะคำนี้จะแบบก็จะบีบเสียงนะอีดอกอีดอกอะไรอย่างเงี้ยจะแบบทุกคนจะแบบรู้สึกว่าพวกเราอ่ะถือว่าเป็นคำปกติ ไม่ได้เป็นถือว่าเป็นคำหยาบแต่พอคนฟังเรารู้สึกว่าเราจะโดนปรามว่าเพื่อนเองก็ยังบอกว่าเพื่อนผู้หญิงนะคะมาจากโรงเรียนหญิงล้วนเลยบอกไก่อย่าพูดคำนี้เลยแบบพยายามเตือนเพื่อนๆในกลุ่มค่ะว่าแกอย่าพูดคำนี้เลยมันดูไม่เรียบร้อยมันดูหยาบแต่แล้วก็
ซึ่งคำนี้ถ้าเราดูแล้วจริงๆมันก็มีรากฐานศัพท์มานะมันก็ต้องเป็นดอกอะไรสักอย่างหนึ่ง
ค่ะ ใช่ใช่
ที่ไม่ดีแล้วก็
ใช่ค่ะ
ผู้ใหญ่ก็จะบอกว่าอย่าทำตัวเป็น
อืมใช่ค่ะใช่
นะแบบนี้ นะแล้วมีคำอื่นอีกไหม
ถ้ายุคนั้นถ้าให้ย้อนตอนนี้ก็กิ๊บเก๋ค่ะ
กิ๊บเก๋
กิ๊บเก๋ยูเรกาถ้ายาวหน่อยนะคะก็คือก็ไม่แน่ใจนะคะอันนี้ต้องสืบกันอีกที
กิ๊บเก๋รู้ไหม
แปลว่า
บูม
แปลว่าเก๋หรือเปล่าครับ
อืม
ตัดมาเหลือคำว่าเก๋เฉยๆ
จาก
อืม
ใช่ไหมครับ
เก๋แล้วความสาวของเราก็จะเพิ่มให้มันยาวขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะก็คืออาจจะมีกิ๊บเก๋ยูเรกาให้มันดูมีคำคล้องจองอาจจะไม่ได้มีความหมายอะไรมากแต่ว่ามันก็คือคำว่าเก๋สวยเลิศดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะฉะนั้นพออย่างนี้แล้วไอ้คำว่าหล่อคำว่าสวยนี่เป็นคำเชยไหม ถ้าพูดถึงสมัยนี้บูม
ผมว่ามันดูปกติ
ถ้า ปกติใช่ไหมถ้าบอกไอ้ผู้ชาย
มันดูปกติ
และ
คนนี้
มากๆเลย
เราก็ไม่พูดเนาะแล้วเราก็ไม่พูดคำนั้นค่ะอาจารย์ค่ะ
หล่อจังเนี่ยเขาไม่พูดไหม เออ สมมุติว่าเจอว่าผู้ชายคนนี้หล่อจังตอนเนี้ยเด็กเขาจะพูดว่าไง
ถ้าเจอก็จะแค่ถ้าไก่ถ้ายุคไก่ก็จะแค่เออก็ว้าวนะอะไรเงี้ย
เออผู้ชายคนนี้หล่อจัง อืม
ปังก็ยังใช้อยู่ค่ะยังไม่มีคำไหนที่แบบให้รู้สึกเป็นเพศเฉพาะว่าคำนี้จะใช้ชมผู้ชายชมผู้หญิงจะใช้เหมือนกันเหมือนกับเราเรียกเพื่อนว่านางนางน้องจะบอกว่าอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราจะเมาเพื่อนอย่างเงี้ย
อ๋อ เอ๊ะ
นางก็อาจจะใช้แทนผู้ชาย
สมัยนี้นางเนี่ยใช้บ่อยคือพูดกับคนอื่นจะ
ใช่ค่ะ
บางทีถ้าสมมติว่ารุ่นผมใช่ไหม
อืม ค่ะ
ก็จะบอกเบบี้บูมเนี่ยนะก็จะบอกว่าเอ้ยถ้านางนี่เขาหมายถึงผู้หญิง
อืมค่ะ
ซึ่งไม่ใช่
ไม่ใช่นะปัจจุบันนี้
อาจจะผู้ชายก็ได้
เนี่ย
ใช่
อาจจะเป็นเพศทางเลือกก็ได้
ใช่ค่ะ
นางนี่มาทำอย่างนี้
ใช่ใช้ได้กับทุกเพศเลยครับ
นางคือชีคือคนที่เราเอ่ยถึงคนที่สามบุคคลที่สามที่เราจะเอ่ยถึงเนี่ย
เออ อืม
อืม
เป็นเพราะอย่างนี้หรือเปล่าไม่ว่าแฟชั่นก็ดีมันหมุนไปตามโลก
ค่ะ
นะครับหรือว่าคำศัพท์เนี่ยมันก็พูดไปแสดงไปหลายหลายสิ่งหลายอย่างจนทำให้เรานึกถึงในแต่ละช่วงเวลาที่ผ่านมา
ค่ะ
มันจึงเป็น Y2K ในวันนี้
Y2K ทุกวันนี้มันก็คือการ reuse แฟชั่นอย่างที่บูมได้บอกไปนะคะ มันได้หวนกลับไปถึงอดีต ทั้งๆที่คนที่อยู่ในยุคนั้นก็ได้เอ้ยมาเห็นน้องๆ ก็ทำให้เราคิดถึงอดีตที่เรามีความทรงจำกับการแต่งกาย การทำผม การถ่ายรูปสติกเกอร์ หรือการเลี้ยงทามากอจิณจุดนั้นก็ได้ แล้วก็พอน้องส่งต่อมาถึงรุ่นน้องน้องก็รู้สึกว่าว้าว รู้สึกว่าเฮ้ยมันปังมันต้องแต่งอย่างเงี้ย
อืม
หรือไม่ก็ต้องตามแฟชั่นที่มีศิลปินเกาหลี หรือว่าใครที่เป็นเน็ต จะเน็ตไอดอลก็เชิญเลยนะคราวนี้ต้องเป็นยูทูบเบอร์เป็น influ ที่เขากลับมารี
เออเดี๋ยวเมื่อกี้พอพูดเน็ตไอดอลเนี่ยมันเชยตรงไหน
เมคต่างๆค่ะ เราไม่ใช้อาจารย์ณจุดนี้ถ้าใครมาใช้คำว่าเน็ตไอดอลก็รู้สึกว่า
เออ เออเพราะอะไร ถ้าพูดเน็ตไอดอลนี่แสดงรุ่นไหน
ก็จะเป็นยุคนั้นแล้วนะเป็นคนยุคนั้นแล้วนะอะไรเงี้ย
แต่ผม
เออ
ที่ไม่ใช่ยุคปัจจุบัน
แต่ผมยังทันนะเน็ตไอดอล
อืม
เออ
คือมันมีคำศัพท์ที่อัปเดตครับมันมีคำศัพท์ใหม่เข้ามาเขาก็มักที่จะใช้อะไรที่ใหม่ๆเรื่อย
อืม
influ นะณปัจจุบันนี้นะคะ
อืม
ถ้าเป็นเน็ตไอดอลมันก็จะเลยมองรู้สึกว่าสวัสดี ชาว Socialcam อะไรเงี้ยก็คืออะไร
อืม
Socialcam คืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเด็กก็จะคืออะไรพี่ไก่เวลาถ้าได้ไปคุยกับน้องๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะแบบ
อ้าวเวลาพอใช้คำ
ค่ะ
หรือประโยคหรืออะไรหรือแฟชั่น Y2K อ่ะ ทำไมไม่บอกเฮ้ยเชยจังเลยโอ้ผ่านมาตั้ง20กว่าปีแล้วทำไมไม่คิดอย่างนั้น
เออมันเป็นสิ่งที่น่าคิดจริงๆค่ะว่าเรา reuse แฟชั่นจริงแต่คำศัพท์เราไม่ค่อยเอากลับมาใช้ คำศัพท์ยุคนั้นก็ถือว่าเป็นณยุคนั้นจะไม่ได้นำกลับมาใช้ในยุคปัจจุบัน
อ้าวอย่างเช่นยุคผมเนี่ยนะ จิกโก
อืม
ใช่ไหมถ้าใครพูดจิกโกเนี่ย จิกกี
อืม
ผู้หญิง
ค่ะ
จะบอกเฮ้ยงงเลย
ตอนนี้คิดตามอยู่นะคะว่ายุคไก่ใช้อะไรใช่
อ่ะ จิกโกจิกโก คืออะไร
ก็คือคนที่แบบเท่ๆเก๋ๆในยุคนั้นหรือว่านักเลง
ถ้าไม่เก
ค่ะ
ไก่ใช่นะ
ยุคไก่นะคะแต่ถ้าของไก่ถ้าจะใช้แทนคำว่าจิโกมาแทนก็คือ
ใช่นะ
fierce
เฟียส
ใช่คนนี้ fierce fierce
จิกกีอ่ะผู้หญิง
fierce ใช้เหมือนกันค่ะไม่มีเพศ fierce ก็ดูแบบเออ
ถ้าผู้ชายสมัยนี้ที่เป็นจิกโกคือแบบแหมดูเท่อะไรต่างๆนะแต่โอ้โหเอาจริงนะ เกเรนิดๆอะไรอย่างเนี้ยแต่น่าสนใจเขาเราเรียกว่าอะไร
ผมว่า fierce มันก็ใช้ได้เหมือนกันตอนนี้เขาก็ยังมีกันใช้กันอยู่ครับ
ทำไมมันจึงใช้คำว่าเฟียสเพราะอะไร
fierce
มันมาจากไหน
จริงๆถ้า fierce ถ้าเราโดนมองว่าเรา fierce ก็คือมันจะมองว่าเหมือนเป็นคนไม่ดีเหมือนจะแบบกร้านโลกเหมือนจะแบบมั่นค่ะใช้คำว่ามั่นไม่ถึงขั้นเกเรแต่แบบเหมือน self เหมือนเป็นคนที่มั่นใจแล้วก็เป็นในทาง negative นิดนึงไม่ได้แบบว่า fierce แล้วดูดีแล้วถ้าเราแบบแต่งโดนเพื่อนบอกว่า fierce เนี่ยเราถ้าเป็นไก่นะคะไก่จะโดนมองไก่จะคิดเองแล้วว่าเราทำอะไรไม่ดีว่าเรามั่นเกินไปหรือเปล่าหรือเรากร้านโลกเกินไปหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์คะ
คือถ้าเป็น เราก็พอรู้นะ
ค่ะ
คำถ้าจะมันมา reuse เหมือนกับแฟชั่นเนี่ยมันก็ยากเหมือนกัน นะครับเพียงแต่ว่าคำคำไหนเนี่ยจะใช้ นานหรือมากน้อยแค่ไหน แต่เรื่องของความคิดยุค Y2K พอมาถึงตรงนี้ ใครยังใช้ความคิดยุคนั้นอยู่มันก็ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ใช่ค่ะท่านคะ
ความคิดมันต้องเปลี่ยนไปเลย
มันทำให้เรารู้สึกว่าช่วงนั้นที่เขาบอกว่าโลกจะแตกที่จะมีข้อมูลจะกลายเป็นศูนย์เงินในบัญชีจะหายไปมันถ้าตอนนั้นน่ะเรากลัวสิ่งนั้นจริงๆแต่
คอมพิวเตอร์อะไรต่างๆจะลบหมดเลย
ใช่จะล่มหมดเลยอะไรเงี้ยธนาคารแบงก์เบิงจะกระทบหมดแต่พอมาคิดณปัจจุบันเนี้ยมันเกิดความคิดสำหรับไก่ก็เหมือนที่หลายๆคนมองแล้วก็นำเสนอขึ้นมาว่ามันเป็นการมาทำให้กระแสตรงนั้นมันเกิดขึ้นแล้วเกิดการต้องมาเสียเงินเพื่อจะซื้อระบบอะไรปกป้องอะไรตรงนี้หรือเปล่ามันเลยทำให้มองว่าเออว่ะมันฝรั่งอาจจะฉลาดกว่าเราแล้วแบบ บูมกระแสนี้ให้ดังขึ้น
เพื่อจะขายของอ่ะ
ขายของหรือเปล่าอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ
<laughs> เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ คำว่า Y2K ที่เราพูดกันวันนี้ ท่านผู้ชมสามารถแยกแยะได้นะครับน้องบูมเขาก็พูดถึงเรื่องของแฟชั่น ไก่ ย้อนยุคไปแล้วก็มาสมัยไก่เองนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาษาเรื่องของความคิด เรื่องของอะไรเยอะแยะเลย จนกระทั่งถึงเรื่องของ Y2K ที่มันพัฒนากันออกมาเรามีความกลัวโลกจะแตกคิดว่าจะเกิดวิกฤตการณ์อะไรต่างๆตอนนั้น Y2K ขายดีมากแต่ Y2K ที่เราพูดกันถึงวันนี้เนี่ย ก็อยากฝากท่านผู้ชมไปว่า ไอ้ความคิดต่างๆเหล่านี้มันจะย้อนกลับมาหรือไม่อย่างไรแต่ที่แน่ๆครับท่านผู้ชมได้รู้แน่ว่าเฮ้ยทำไม ยุคนี้ Y2K จึงกลับมาพูดกันอีก แน่นอนครับหมดเวลาแล้วแต่ยังไงก็คงจะต้องเชิญสองท่านมาอัปเดตเรียกว่าให้เราไม่ตกยุคเนาะ
ได้ค่ะอาจารย์คะ
ถึงแม้จะแก่เฒ่ายังไงก็ไม่ตกยุคนะครับ หมดเวลาแล้วครับเราสามคนลาท่านผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ